สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม Mike Sakonnakhon นะครับก็ช่วงนี้นะครับ มันมีกระแสหนึ่งที่ว่าเกี่ยวกับลุงพลใช่ไหม แล้วคือ มันบังเอิญมากที่ว่าแกเนี่ยอยู่แถวๆนี้นะครับอยู่ไม่ไกลจากตัวจังหวัดสกลนครมากนะครับ อันนี้พอดีผมมาทำธุระด้วยนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะขอไปดู แถวๆมันจะเป็นใกล้ๆสถานที่เกิดเหตุนะครับที่น้องชมพู่เสียชีวิตเนาะ เดี๋ยวผมจะไปดูว่าจะเป็นยังไงนะครับทำไม มันเป็นกระแสจังเลยทำไมคนไปเยอะจังเลยนะครับเดี๋ยวจะไปดูกันวันนี้ ก็เห็นว่าออกจากสกลนครนี้ไม่เกิน50 กิโลเองนะครับ แป๊บเดียวก็ถึงนะครับ โอเคก็เติมน้ำมันเต็มถังเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะเดินทาง ยาวๆเลยนะครับ แล้วก็แถวๆไอ้ภูผายนเนี่ยผมไม่เคยไปเที่ยวเลยนะครับ คิดว่าอยากไปเที่ยวอยู่ ก็เลยเดี๋ยวพอดีเลยไปดูด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอยู่นู่น ก็รู้สึกว่าจะต้องไปทางอำเภอนาแกนะครับไปทางมุกดาหาร ก็ออกจากบายพาสแล้วนะครับก็จะเลี้ยวขวาแล้วก็มันจะออกไปทางอำเภอนาแกนะครับถ้าตรงยาวรู้สึกจะเป็นธาตุพนมนะครับ เพราะวันนี้คนไปเที่ยวเยอะเนาะ วันอาทิตย์ด้วยนะครับวันนี้ เอา
So why is it so hard to let you go?
ก็น่าจะเลี้ยวขวาทางนี้นะครับ เราก็น่าจะยิงยาวแล้วมั้ง ขึ้นไปมันจะอยู่ข้างๆภูผายนนะครับ อ้าว เดี๋ยว มาโผล่เต่างอยเฉยเลย GPS พามานะครับเนี่ยที่จริงเนี่ย อ๋อก็คือก็ว่าทำไมลุงพลได้มาคอลแลบกับไอ้จินตลาภูลาภเนาะ โอ้โห เป็นทางผ่านเลยอะ ใช่ไหมวะเดี๋ยวขอดูก่อน เนี่ยเต่างอยนะเนี่ยเลี้ยวขวาลงไปเนี่ย โอ้งงเลยทางนี้ GPS ก็พามาไปทั่วเลย ฝนก็จะตกแล้วครับเนี่ย เอาค้าง GPS อ๋อ อ๋อเป็นทางผ่านไป ทางผ่านคือเต่างอยนี่เองโอ้ โอเคเดี๋ยวขากลับผมแวะมา ไหว้เต่างอยแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยมาแวะพญาเต่างอยอีกทีนึงครับ เดี๋ยวไปดูที่เกิดเหตุก่อน โอ้น้ำน้อยเนาะ อุ้ยทำไมฝั่งนี้เยอะวะ ฝั่งนี้น้อยว่ะ เดี๋ยวค่อยแวะนะครับ โอ้โหฟ้านี่มืดเลยตรงนี้ โอ้ เพิ่งมาครั้งแรกนะครับใจเย็นนะครับถึงกับเกิดอาเพศ ภูผายล <laughs> โหกำลังมืดเลยตรงนู้นนะครับ ผมว่าตกแน่นอนเลยว่ะท่านผู้ชม โอ้ชิบหายแล้วกู ดีนะเนี่ยเอาเสื้อกันฝนมา เดี๋ยวแกเปิดไฟเลี้ยวขวาตั้งแต่ไกลแล้วนะ โหแต่จะว่าไปแถวนี้มันก็เปลี่ยวจริงนะครับเนี่ย คือแบบถ้าเอาคนมาฆ่าเนี่ยผมว่ามันแบบไม่เห็นเลยอะ โอ้โหทึบมากป่าแถวนี้ โอ้โหแต่แบบ มันธรรมชาติมากอะตรงเนี้ยผมไม่เคยมาเลยนะ มันป่าแบบป่าทึบเลยอะ หนามากป่าอยู่เนี่ย แล้วโค้งก็ถือว่าอันตรายเลยนะมันเป็นโค้งทางลงเขาด้วยครับชันมากเลย โหชันเอาเรื่องนะเนี่ย ก็ว่าไม่มีรถเบรกแตกไปชนนะเมื่อกี้ เละเลยตรงนั้นนะ อ๋ออยู่แถวนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ แบบโอ้โหอยู่ใจกลางเขามันล้อมรอบไว้ครับ เขาภูผายลแล้วก็ภูพานล้อมไว้ อ้าว แป๊บเดียวถึงละ โอเคครับก็ตอนนี้ถึงบ้านกกอกแล้วนะครับก็เป็นที่เกิดเหตุที่ว่าเป็นข่าวดังนะครับ อ๋อ เห็นว่าหลังจากข่าวนี้ดังเนี่ยชาวบ้านอันนี้เขาก็เริ่มทำการค้าขายอะไรดีขึ้นนะตรงนี้บ้านน้องชมพู่เนาะ โอ้โหมาครั้งแรกฝนตกใส่กันเลยโอเค แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยหาที่แวะหลบฝนนะครับ เดี๋ยวจอด ตอนนี้บ้านลุงพลเหรอเนี่ย วันนี้เป็นเดี๋ยวผมจะจอดแวะร้านค้านี้แล้วกันเนาะ อ๋ออันนี้ก็น่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้แหละนะครับ แต่คือผมก็งงเหมือนกัน <laughs> เด็กเสียนะแต่ว่าแบบ เป็นข่าวเป็นคนละเรื่องไปเลยเนาะนี่เป็นบ้านลุงพลเนาะอันนี้เนาะ เนี่ยครับจะเป็นพวก คล้ายๆกับขายของป่าแล้วก็พวกของฝากอะไรของเขานั่นแหละครับ ปกติเขาจะขายกันบนภูพานอะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวผมไปหาที่จอดหลบฝนก่อน เฮ้ยมาครั้งแรกฝนตกเลยกู ภูผายลนะครับเนี่ยน่าจะเขาลูกนี้มั้ง มาปุ๊บฝนตกเลยเย็ดแค่ ตกแรงด้วยนะดูภูเขานี้ไม่เห็นเลยนะครับ ไม่ได้มาแบบเป็น FC ลุงพลนะแต่คือ มาดูว่าภูผายลมันมีที่เที่ยวอะไรด้วยแต่ว่าทางมาระหว่างทางนี่ถือว่าโอเคนะครับขี่สนุกมาก แล้วก็มันเป็นภูเขาเนาะ เป็นภูเขา ล้อมไปเลยครับ โอ้ตกแรงชิบหายเลยเฮีย ก็น่าจะได้ออกไปอีกสักพักนี่แหละ นะครับคงไม่ได้อยู่นาน มันก็มีแค่นี้เนาะ ร้านขายของ แต่คือบางคนถ่ายออกมาซะแบบมันร้านเยอะมากไงเลยมาแวะดูมันเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วคือมันเป็นทางผ่านของ พญาเต่างอยด้วยนะครับ ทางผ่านไปมุกดาหารก็ได้เส้นนี้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเสื้อกันฝนอะไรแล้วก็จะเดินทางกลับแล้วล่ะ ก็ไม่มีอะไรผมอยากมาดูสถานที่เฉยๆทำไมคดีมันไม่คืบสักทีอะนะ โอ้แต่มาดูของจริงอะมันก็ถือว่าเปี่ยวเลยนะแถวเนี้ยถ้าแบบมืดๆอะไรอย่างงี้นะครับ มันก็เป็นภูเขาล้อมอยู่เนาะ นี่แค่หลังบ้านลุงพลนี่ก็แบบทึบแล้วอะป่าน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เป็นป่ายางยาวเลยครับแถวนี้ ถ้าพูดแบบเป็นกลางเลยนะครับก็คือที่ลุงพลแกดังเนี่ยเพราะว่า ข่าวเล่นข่าวแกนะครับแล้วก็คือ รู้สึกจะเป็นทางฝั่งแม่น้องชมพู่ใช่ไหมเนี่ยบ้านน้องชมพู่ใช่ไหม ก็คือแม่น้องชมพู่ บอกว่าลุงพลเป็นคนฆ่าน้องนะครับ แล้วก็ประมาณว่าลุงพลไม่ได้ทำนะครับสรุปก็คือข่าวก็เลย เล่นข่าวแกแล้วแกก็เลยดังนะครับแล้วทีนี้ เหมือนมีคนว่าแกว่าแกประมาณว่าแกจนนะครับ ในเน็ตอะไรพวกนี้ว่าแกจน เขาเลยบริจาคอะไรให้แกนะครับ ก็เลยดังอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับคือมันเป็นกระแสข่าวบ้านเราจะชอบเล่นข่าวแนวนี้นะครับ คืออะไรที่เป็นกระแสปุ๊บก็จะเล่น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 อย่างเดียวมันก็เลยเป็นอย่างนี้ครับมองเป็นกลางนะครับอันนี้ก็คือ แล้วลุงพลแกเคยสาบานด้วยว่า ถ้าลุงพลแกฆ่าน้องชมพู่จริงก็ขอให้ทำอะไรอะไรไม่ขึ้นนะแต่สุดท้ายก็คือแกไม่ได้ทำนะครับก็เลยมีขนาดนี้นะครับอันนี้คือพูดเป็นกลางนะครับแต่ว่า ในความคิดผมก็คือช่วงเนี้ยอยากให้ทำข่าวอื่นบ้างนะครับไม่ใช่ทำแต่ข่าวลุงพลนะครับ คือช่วงนี้คือข่าวลุงพลเยอะมากนะครับ ก็คือข่าวที่มันสำคัญมากๆนะมันไม่ค่อยมีนะครับเดี๋ยวนี้มีแต่ข่าวลุงพลนะครับก็เลยเป็นประเด็นกันนะครับช่วงนี้ ก็เลยมาดูสถานที่ด้วยโอ้โหแต่ก็ถือว่าธรรมชาตินะครับเนี่ยเห็นไหมมันเป็นภูเขาแล้วก็มีฝนตก เวลาเมฆมันคุมมันจะสวยนะครับเนี่ยตรงนี้ก็สวยนะครับ ก็จนกว่า คดีจะเสร็จนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ แต่อันนี้มาดูแล้วโอ้โห สุดๆเลย แม่ค้าอะไรเต็มเลย ผมนี่งงเลยนะ แต่ก็มาดูเฉยๆนะครับ มาดูเฉยๆไม่ได้แบบมาเป็น FC ลุงอะไรขนาดนั้นนะครับ แวะมาดูสถานที่เกิดเหตุนะครับ แต่คือมันก็ธรรมชาติจริงแหละ ป่าอะไรมันทึบมากเลยนะครับ เนี่ยพอฝนตกนี่ยิ่งทึบไปอีกเลยป่าแถวเนี้ย โอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ